ก่อนเติมโซดานะคะ ก็จะขอใส่มะนาวนะคะ มะนาวฝาน แล้วก็สาระแหน่นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ใส่โซดาลงไปแบบนี้เลยค่ะ โอ เค สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฮักบ้านนา Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับแม่กิ๊ฟกันค่ะ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะชวนมาทำน้ำแดงมะนาวโซดานะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำแดงที่เป็นสูตรของคีโตโลคาร์บหรือว่าสายคลีนกินได้นะคะอ่ะก็มาดูวัตถุดิบของเรากันเลยนะคะ ก็จะมีไซรัปคีโตนะคะ เป็นไซรัปหญ้าหวานล้วนนะคะกลิ่นสละนะคะแล้วก็มีโซดา แล้วก็มีเกลือนะคะ น้ำเปล่า มีน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวสดเลยคั้นเองเนาะ แล้วก็มีมะนาวฝานเอาไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็สาระแหน่นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอ่าเริ่มแรกนะคะ ก็เตรียมแก้วมาหนึ่งใบนะคะ อันนี้จะเป็นแก้วประมาณ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็จะใส่น้ำแดงลงไปนะคะ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนสองช้อนนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ น้ำมะนาวสดนะคะ ก็จะใส่ไปสองช้อนโต๊ะเท่ากันนะคะ จากนั้นก็จะเติมเกลือป่นนะคะ ก็จะใส่ประมาณปลายช้อนนะคะ ประมาณนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ก็จะมีแก้วตวงหรือว่าใส่ไปเลยก็ได้ เพื่อไม่ให้ตัวน้ำแดงของเราเหนียวจนเกินไปนะคะ ใส่ประมาณสองแก้วนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เกลือละลายกันดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบใส่เกลือก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ นั้นเราก็จะตักน้ำแข็งใส่กันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่เราเอามาทุบเองเนาะ ใส่ให้เต็มแก้วพูนๆเลยนะคะ โอเค จากนั้นก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราจะเติมโซดาลงไปค่ะ ก่อนเติมโซดานะคะ ก็จะขอใส่มะนาวนะคะ มะนาวฝาน แล้วก็สาระแหน่นะคะ เพื่อความสวยงามเนาะ ใส่โซดาลงไปแบบนี้เลยค่ะ โอ เค จากนั้นก็จะปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็ใส่โซดาเพิ่มไปอีกนิดนึง นี่ ก็จะได้น้ำแดงมะนาวโซดาของเรานะคะ ที่เป็นสูตรโลคาร์บคีโต สาวที่ทานคลีนกินได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำหวานที่สำหรับคนรักสุขภาพนะคะ อ่า นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ น้ำแดงมะนาวโซดานะคะ สูตรคีโตนะคะ หรือว่าสาวๆที่รักสุขภาพควบคุมน้ำหนักนะคะ กินได้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะชิมให้ดูนะคะ ก็จะคนนิดนึง กระดูดเอาหลอดไว้กลางๆนะคะ อืม รสชาติก็จะเปรี้ยวหวานแล้วก็มีเค็มนิดๆแล้วก็มีความซ่านะคะ กินแล้วก็สดชื่นนะคะ กินหวานโดยไม่รู้สึกผิดนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่กิฟด้วยนะคะ แม่กิฟก็จะได้หาคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ วันนี้แม่กิฟก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย